เพิ่มพลังเสียงให้ทุกห้องด้วย SUNBUCK สองพัน วัตต์ครับ เชื่อมต่อไร้สายคาราโอเกะได้ฟังเพลงเพลิดเพลินทุกที่ทุกเวลา มาเพิ่มพลังเสียงให้กับบ้านของคุณด้วย SUNBUCK สองพัน วัตต์นะครับ เครื่องขยายเสียงโฮมเธียเตอร์ที่จะเปลี่ยนห้องให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ส่วนตัวได้อย่างง่ายดายนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับกำลังขยายสูงถึง สองพัน วัตต์ให้เสียงทรงพลังและคมชัดครับ และที่สำคัญรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ เล่นเพลงไร้สายจากสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกสบายนะครับ เรามีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี card นะครับ รองรับการเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ไม่ว่าจะเป็นการ จาก ไม่ว่าจะเล่นจากแฟลชไดรฟ์หรือว่าการ์ดหน่วยความจำนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ พร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ให้คุณเพลิดเพลินไปกับคลื่นโปรด ได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ ที่สำคัญก็คือรองรับการใช้งานระบบคาราโอเกะในบ้านหรือในรถยนต์ มาพร้อมช่องเสียบไมโครโฟน สอง ช่อง พร้อมกับการควบคุมเสียงแหลม เสียงเบสและระดับเสียงนะครับ มาดูการใช้งานกันนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ผ่านบลูทูธให้เพลิดเพลินกับเพลงโปรดทันทีเพียงกดปุ่มเลือกโหมด Blue นะฮะ แล้วก็เปิด เอฟ เอ็ม ด้วยการควบคุมกดปุ่มที่คำว่า เอฟ เอ็ม จนปรากฏ บนจอบนหน้าจอนะครับ และการใช้งาน เอ ยู เอ็กซ์ หรือ Line In ก็กด ที่คำว่า เอ ยู เอ็กซ์ หรือ Line ที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ ทีนี้แพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยเครื่องขยายเสียง หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลอีกหนึ่งนะฮะ หมายเหตุนิดนึงนะครับ เราจะไม่รวม ยู เอส บี Drive หรือว่า C เอส ดี card ในแพ็กเกจด้วยนะครับ และที่สำคัญก่อนใช้งานรีโมทคอนโทรลกรุณานำคอลอยนะครับโปร่งใสออกก่อนนะครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องขยายเสียงที่ครบครันทุกฟังก์ชันนะครับ SUNBUCK สองพัน วัตต์ คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณนะครับ สั่งซื้อเลยวันนี้เลยนะฮะ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ